สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับร้านมิวแม็กทอยครับผม ลำนี้ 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 ลำนี้ก็คืออาการนะครับ ชุบชุบเดี๋ยวผมขออนุญาตดู <coughs> นี่นะครับ อาการก็คือ กิมบอลไม่ทำงาน เปิดรีโมทก่อน โอเค กิมบอลไม่ทำงานนะครับ ให้ประเมินราคาก่อนซ่อมขอบคุณครับ โอเค อันนี้ขอบคุณพี่จรุนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ พี่ว่าอะไรเสียกันแน่นะ เดี๋ยวผมประเมินราคาไปให้นะครับ แต่นี่มองคร่าวๆแล้วล่ะ คิดว่าน่าเป็นที่มอเตอร์จริงๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราจะมองเห็นว่าเจ้าตัวกิมบอลนะเห็นนะ พอเวลามันดึงไปแล้วมีการกระชากกลับนะครับ เห็นนะ มันมีมันมีการสั่งการเห็นนะครับ มันสั่งนะ ไม่ใช่ไม่สั่ง แต่พอมันสั่งเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอาการหลุดเห็นไหม คราวนี้ อาการเนี้ยจะมีอยู่สองกรณีก็คือบอร์ด control ที่อยู่ตรงหัวนะครับ บอร์ด control นะครับที่อยู่ตรงหัวอาจจะ error นะครับ หรือร้อนหรืออะไรว่าอีกทีหนึ่งไปดูอีกทีหนึ่งสองก็คือชุดมอเตอร์นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ เพราะมอเตอร์พวกนี้มันเป็นมอเตอร์ ดี ซี ธรรมดา โอกาสที่มันมันจะรั่ว เอ้ยเขาเรียกว่าโอกาสที่มันจะอ่อนแรงมันก็มีนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว S A ตัว เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด นะครับเนี่ยเราจะมองเห็นว่าเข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 าไม่ทำงานเลย แต่เขาจะพยายามฝืนตัวเองนะ ดึงกลับมาแล้วก็ดีดกลับ ดึงกลับมาดีดกลับ โอเค คลิปต่อไปมาว่ากันนะครับสำหรับตัว เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ เอฟ สิบเอ็ด Pro เนาะ ยังไม่ใช่ตัว S นะครับ เป็นตัว Pro โอเคครับ สวัสดีครับ